เทอร์โบ เจ้าของเพลงน้ำลาย ยอดวิวร้อยล้าน
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
คลิปนี้นะคะไปทำความรู้จักกับเจ้าของเสียงร้องทรงเสน่ห์กับน้องเทอร์โบนพรัตน์กันค่ะ เทอร์โบนพรัตน์เป็นเจ้าของเสียงร้องมีเสน่ห์เป็นแนวดนตรีที่มีสไตล์และเอกลักษณ์โดดเด่นค่ะ ผสมผสานกับการแรปและฮิปฮอปลูกกรุงลงตัวเป็นที่สุดน้องเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่าย High Cloud Entertainment ของ F Hero มีผลงานเพลงออกมาเยอะแยะมากมาย และเรียกได้ว่าดังทุกเพลงเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งศิลปินของวงการไทยแรปเปอร์ที่น่าจับตามองมากๆ เพราะความสามารถพิเศษของน้องนั้นเหลือล้นจริงๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์ทางด้านแฟชั่น การร้องเพลง และเอกลักษณ์ปลายเสียงแนวลูกทุ่งที่สร้างความเพลิดเพลินให้กับบทเพลง และเป็นที่น่าจดจำน้องเทอร์โบเนี่ยเริ่มร้องเพลงตั้งแต่อายุ 14 ค่ะ และเริ่มจริงจังเมื่อตอนอายุ 18 โดยการเริ่มอัดวิดีโอเล่นกีตาร์ร้องเพลง ลงผ่านช่อง YouTube และยังเรียบเรียงเนื้อร้องกับดนตรีให้เป็นฉบับของตัวเอง ซึ่งทำให้นับแต่นั้นเนี่ยน้องมีผู้ติดตามและแฟนคลับเพิ่มขึ้นเป็นอย่างระยะค่ะ จนกระทั่งมีโอกาสได้เข้าสังกัดของ High Cloud Entertainment กับผู้ก่อตั้งอย่าง Golf F Hero ซึ่งยังคงเป็นเอกลักษณ์ของตัวน้องไว้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset